ไปทำให้มันตื่นซะ ฟัว อ่ะ <coughs> ทำไมมืดมากมองอะไรไม่เห็นเลย แกเป็นใคร ทำไมถึงมาจับฉัน ฉันทำอะไรพวกแกหรือไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าจะเอาเงินจากฉันน่ะ แกไม่มีวันได้หรอก แกรู้จักเจินเซี่ยวซ่าไหม เขามาที่นี่เพื่อตามหาเจินเซี่ยวซ่าเหรอ อาจจะเป็นศัตรูของเจินเซี่ยวซ่า อะไร เจินเซี่ยวซ่าอะไร ฉันได้ยินชื่อนี้เป็นครั้งแรก ไม่รู้จักพวกเขาด้วยซ้ำ แสดงเก่งนี่ ไม่เป็นไร ถึงแกจะไม่รู้จักเจินเซี่ยวซ่า แต่เขาก็รู้จักแก และจะต้องมาช่วยแกแน่ ก่อนหน้านี้พวกแกนัดกันไว้นี่ บ้าเอ้ย คนพวกนี้คือใครกันแน่ ทำไมถึงได้อวดดีแบบนี้นะ ไอ้บ้าเอ้ย เป็นแค่คนเลวทำไมถึงได้ทำท่าทางกล้าอวดดีแบบนี้ บัง เอ๊ะ เร็ว รีบเอาเชือกนี้ไปมัดมันไว้เดี๋ยวนี้ ฟึบ เป็นเด็กดีเข้าไว้ ไม่งั้นแกอาจจะตายก่อนที่เจินเซี่ยวซ่าจะมาถึงนะ เซียวซ่า เซียวซ่า มีหวังแล้ว ตึกตึกตึก เอ๊ะเฮ้หวัดดี จอดรถก่อนได้ไหม จะไปไหนกัน เดี๋ยวฉันกลับไปส่งเอง ตึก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 กึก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  ฉันติดต่อหน่วยกู้ภัยเพื่อค้นหาไหยี่แล้ว เธอลองดูว่าสามารถติดต่อเขาได้ไหม เอ๊ะ ไม่ต้องติดต่อไปแล้ว ฉันรู้แล้วว่าไออี้อยู่ไหน นายรู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วเหรอ ใช่แล้ว แล้วฉันก็รู้แล้วด้วยว่าใครเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ปรัก ฉันมาแล้ว แกอยู่ไหน เอ๊ะ เซียวซ่าหนีไป เป้าหมายของพวกนั้นคือนายนะ นายหนีไปก่อน ไม่ต้องสนใจฉัน พวกมันไม่มีความแค้นอะไรกับฉัน ไม่ทำอะไรฉันหรอก ฉันเดาไว้ไม่มีผิด คนที่รักเพื่อนอย่างเซินเซียวซ่าไม่มีทางทิ้งเพื่อน จะต้องมาช่วยแกเองแน่นอน เอ๊ะ อย่าบ่นมาก ครั้งก่อนคงจะเบาไม้เบามือไปสินะ แกถึงได้หายเร็ว และกลับมาสร้างปัญหาให้ชาวบ้านอีกแบบนี้ เจินเซี่ยวซ่า แกคิดว่าตัวเองเก่งมากสินะ สวรรค์ไม่มีทางก้าวข้ามแกทุกครั้งหรอก ครั้งนี้จะทำให้แกรู้เองว่าการที่ถูกฟ้าทอดทิ้ง เป็นความรู้สึกยังไง ได้สิ แต่ควรปล่อยคนที่ไม่เกี่ยวข้องไปก่อนได้หรือเปล่า ไม่ได้ ฟุบ เจ้านี่เป็นผู้ชมและพยานเพียงหนึ่งเดียวของพวกเรา ดังนั้นมันห้ามไปไหนทั้งนั้น ทุย แกนี่มันโรคจิตชัดๆ เรื่องที่โรคจิตและตื่นเต้นมากกว่านี้ยังรออยู่นะ ผัว เอ๊ะ นี่คือสิ่งที่แกเคยทำไว้กับฉันในครั้งก่อน เป็นไงบ้าง รู้สึกดีมากใช่ไหม หยุดนะ คืนตีอีก มีคนตายจริงๆหรอกนะ ตาย มันควรจะตายไปตั้งแต่เมื่อ20 ปีก่อนแล้วด้วยซ้ำ เอ๊ะ ทำไมยังไม่ถึง ทำไมยังไม่มาสักทีนะ ฉันจะไปช่วยไออี้ เธอติดต่อจินเหมยลี่บอกให้เขามาหาฉันที่คอนเทนเนอร์ร้าง ฉันจะช่วยถ่วงเวลาให้ เธอแค่บอกให้เขารีบมาที่นี่ด่วนก็พอ จำไว้ เธอห้ามตามมาเด็ดขาด รอจนเหมยลี่อยู่ที่นี่ก็พอ วีวอวีวอ พี่เหมยลี่ทางนี้ค่ะ ทำไมเหรอ มีเรื่องอะไรถึงได้เรียกให้ฉันมาที่นี่นัก คุณลุงเซี่ยวซ่ากำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะ เซี่ยวซ่าทำไมเหรอ ฉันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง คุณลุงบอกแค่ฉันรอพี่อยู่ที่นี่ บอกให้พี่ไปหาเขาที่คอนเทนเนอร์ร้างแห่งหนึ่ง และให้พาคุณไปด้วย แต่ห้ามไม่ให้ฉันไปค่ะ คอนเทนเนอร์ร้าง หรือว่าจะเป็น เอ๊ะ ต้องเป็นที่นั่นแน่ๆ ไม่งั้นคงไม่มีทางสั่งห้ามไม่ให้เด็กไร้เดียงสาเข้าไป ไม่ต้องห่วง ฉันจะไปช่วยเซี่ยวซ่า เธอรออยู่ที่นี่นะ อย่าไปไหนตามใจชอบเชียวล่ะ ทำไมถึงไม่ให้ฉันเข้าใกล้ล่ะ เพราะกลัวว่าฉันจะไปเป็นตัวถ่วงเหรอ พวกนายตามฉันมา ส่วนคนอื่นรอคำสั่งอยู่ที่นี่ ครับ คอยดูเด็กผู้หญิงคนนี้ให้ดีด้วย ห้ามไม่ให้เกิดอะไรขึ้นกับเธอเด็ดขาด ทำยังไงถึงจะตามพวกเขาไปได้นะ มีละ <laughs> พี่ตำรวจคะ ฉันอยากจะไปห้องน้ำหน่อย ฉันมารอพวกพี่ๆอยู่ตรงนี้ตั้งนาน ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ งั้นฉันจะไปกับเธอ เอ๊ะ ไม่ได้นะคะ ฉันเป็นผู้หญิงนะคะ อย่าดีกว่าค่ะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะรีบไปรีบกลับค่ะ ก็ได้เร็วๆหน่อยล่ะ ฟุบฟุบฟุบ ตุบ ทุกคนระวังความปลอดภัยของตัวเองระหว่างปฏิบัติภารกิจด้วย เอาล่ะ ไปได้ ฟูด ครั้งนี้จะทำให้แกหายไปจากโลกนี้ โดยที่ไม่มีใครรู้เอง พูดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ออกมาหน้าตาเฉยเลยนะ อายุ30กว่าแล้วยังทำตัวปัญญาอ่อนอยู่ได้ แกไม่เห็นหรือไงข้างๆมีคนเป็นๆทั้งคนเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ด้วย จะตายอยู่แล้วยังทำเป็นปากแข็งอีก <laughs> ฟุบอ้อย ไม่ว่ายังไงก็ต้องมีใครสักคนมาเป็นพยานการหายไปของแก แต่พอแกหายไปแล้วมันก็ไม่รอดเหมือนกัน <laughs> นี่แกฉีดอะไรเข้าไปในตัวเขาน่ะ ชู้เบาๆหน่อย เดี๋ยวก็ถึงตาแกแล้วไม่ต้องรีบร้อนหรอก โอ๊ย ถึงแล้วเหรอ ตำรวจห้ามขยับวางอาวุธลงจากมือเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ เพลงปัวนี่เร็วนี่เร็วเฮ้ย ตรงนี้คุ้นมากเลย โอ๊ยปวดหัว เอ๊ะ หรือว่าฉันเคยมาที่นี่ ฟุบ เจนฟู ฟึบฟึบพี่รองของลุงเสื้อซ่ารังแกเขาอีกแล้วเหรอเนี่ย มับ ฟูดโอ๊ยอาตาข้า อยู่นิ่งๆห้ามกัดขืน เซียวซ่าอยู่ข้างใน เอ๊ะ จีโอะ ช่วยด้วย เป็นอะไรหรือเปล่าตานฉุน เปล่า เซียวซ่าเป็นยังไงบ้าง ตาลุงตื่นสินี่ลุงตื่นขึ้นมาสิ ไม่รู้ว่าพวกมันฉีดยาอะไรเข้าไปข้างในร่างกายของเซียวซ่า ทำยังไงดีห่าวตานฉุนเธอตั้งสติให้ดีสิ ไออี้ช่วยฉันหน่อยพาลุงไปโรงพยาบาลกัน เอ๊ะปวดหัวจังฉันเป็นอะไรกันแน่ คุณลุงรีบตื่นรีบตื่นขึ้นมาสิ เอ๊ะฟุบตานชุน นับถือเธอเลยจริงๆนะมานั่งรอตรงนี้ได้ทุกวันพ่อแม่ของพวกเขาไม่เอาเธอแล้วไม่งั้นทำไมถึงไม่มาหาเธอสักทีล่ะ ไม่จริง ฉันพูดจริงถ้าฉันเป็นพ่อแม่ของเธอฉันก็ไม่อยากเอาเธอเหมือนกันทั้งเชยทั้งน่าเกลียด หุบปากเลยนะห้ามว่าพ่อแม่ของฉันนะ ฉันจะว่าแล้วทำไมเธอมันเป็นเด็กพ่อแม่ไม่รัก ช่วยด้วย ช่วยด้วยเอ๊ะ มาไม่ต้องกลัวนะจับเอาไว้นะต้องไม่เป็นอะไร ปุบ ตึก ขอบใจนะเพื่อตอบแทนที่เธอช่วยชีวิตฉันฉันจะขอของที่ฉันรักให้ที่สุดกับเธอ นี่ขอบคุณ เธออย่าดูว่าภาพมันไม่สวยรอฉันโตขึ้นและกลายเป็นศิลปินใหญ่ก่อนผลงานพวกนี้ต้องราคาสูงเรื่องแน่นอน ถ้าอย่างนั้นฉันจะรอวันที่นายเป็นศิลปินใหญ่นะ จริงสินายรู้ไหมว่าหมู่บ้านหนานซิ่งไปทางไหน น่าจะไปทางซ้ายมั้ง ขอบคุณ รู้สึกว่าไม่ใช่ทางนี้นะ เอ๊ะ น้องชายไปกับพวกเราเถอะไปเถอะมีคนจ้างเรามาพาแกไปด้วยราคาสูงมากเลยนะ นี่พวกผู้ใหญ่น่ารังเกียจไม่เห็นเหรือว่าเขาไม่อยากไปด้วยนะ เอ๊ะ พวกแกปล่อยฉันนะ คนเลวพวกแกปล่อยฉันนะ น้องสาวไม่ต้องกลัวนะเชื่อฉันแค่เธอไม่ร้องไห้ฉันก็มีวิธีพาเธอไปจากที่นี่ แต่ว่าพี่ชายก็ถูกมันเอาไว้อยู่จะพาฉันออกไปได้ยังไงอีกอย่างพวกเราก็ถูกจับมาตั้งหลายวันแล้วด้วยครอบครัวพี่ไม่คิดจะมาช่วยหรือไง ให้ พี่ยังมีอารมณ์ให้ลูกอมฉันอีกเหรอเนี่ย ฉันแค่กำลังจะบอกให้เธอรู้ว่าเธอควรจะเชื่อว่าในสถานการณ์ที่กำลังลำบากไม่ได้มีแค่ความลำบากเท่านั้นนะ มันยังมีลูกอมรสหวานให้ได้กิน อีกอย่างเมื่อถึงที่สุดแล้วมันจะมีทางออกของมันเอง จริงสิ เจินเซี่ยวซ่า เธอชื่ออะไรเหรอ ชื่อของฉัน เพราะกว่าชื่อของพี่ชายอีกนะ ฉันชื่อหาวตาลชุน ถ้าพวกเราออกไปจากที่นี่ได้จริงๆ เธอต้องพบพี่ชายได้อีกครั้งเพื่อขอบคุณพี่ น่ารักจัง พวกแกกำลังซุบซิบอะไรกัน ปะเปล่า ในมือถืออะไรอยู่ ไม่มีอะไร พวกแกปล่อยฉันนะ เด็กที่ทำตัวไม่ดีถูกลงโทษนะ เอ๊ะ ฟิวปัก ไม่นะ อย่านะ พวกแกอย่าทำร้ายเขานะ ออกไป ออกไปเซ่ ฟุบ ตาลฉุนไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วย พี่ชายช่วยด้วย นี่คือสิ่งที่พวกแกสมควรได้รับ ปัว ไอเด็กเวรนี่ไม่เบาเลยแฮะ พวกมันหนีไปแล้ว ตามไปเร็ว อย่าหันหลังวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆ คิดซะว่าข้างหลังมีหมาวิ่งตามอยู่หลายตัว ถ้าไม่พยายามวิ่งก็จะถูกพวกมันกิน ไม่ อย่าไล่ตามฉันนะ ตาลฉุนตื่นสิ ขอร้องละ รีบๆตื่นขึ้นมา พี่ชายหนีแล้ว ตาลฉุน ตาลฉุนไม่เป็นไรแล้ว ไม่มีใครไล่ตามเธอแล้ว ตื่นสิ เอ๊ะ ตอนสุดท้ายที่หนีออกไปได้นายพูดอะไรไปกันแน่ ทำไมจู่ๆตาลฉุนถึงหมดสติ เฉินเซียวซ่า นายใจเย็นก่อนได้ไหม ฉันไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น ตอนนั้นฉันกับตาลฉุนเห็นว่านายกำลังวิกฤต ในใจเอาแต่เป็นห่วงแต่นาย ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมยายนั่นถึงหมดสติไป โทษที ฉันหัวร้อนไปเอง พี่ชาย เอ๊ะ ตาลฉุน เธอตื่นแล้วเหรอ รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ฉันไปเอาน้ำมาให้นะ เรื่องโรงเรียนของเธอไม่ต้องเป็นห่วง ฉันลาหยุดให้แล้ว หลายวันมาเนี่ยเธอคงจะเหนื่อยมากเหมือนกัน พี่ชาย คุณคือพี่ชายในตอนนั้นสินะ เจินเซี่ยวซ่า เอ๊ะ พี่ชายอะไร ฉันไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่นะ ฉันจำได้ทุกอย่างแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นตอนที่พวกเรายังเป็นเด็ก พวกคนเลวที่จับตัวคุณไป และฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมตัวเองถึงได้กลัวหมาขนาดนี้ วันนั้นคุณคงจะกลัวและทรมานมากสินะ แต่กลับต้องปกป้องฉันด้วย แต่ว่าฉันกลับลืมทุกอย่างซะสนิทเลย จนได้เห็นบ้านทรงเดียวกันหลังนั้นอีก ความทรงจำพวกนั้นถึงได้แล่นกลับเข้ามาในสมองของฉันอีกครั้ง ดังนั้นตอนนี้ฉันอยากจะบอกขอบคุณกับพี่ชายในตอนนั้นจริงๆ หาวตาลฉุน นอกจากฉันจะมีใครที่ยอมเสี่ยงชีวิตปกป้องเธออีก และคนที่ทำได้ขนาดนี้ก็มีแค่ฉัน จนเซี่ยวซ่าคนเดียว ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะปิดเธอไปตลอด ฉันแบกรับความทรมานพวกนี้ไว้คนเดียวก็พอ แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว หยุดร้องได้แล้ว ตอนนี้เธอต้องการความสงบเพื่อพักฟื้นร่างกายนะ ฉันจะทำให้สงบได้ยังไงกัน พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง มักจะไม่พูดอะไรแปลกๆ อย่างฉันจำพี่ไม่ได้ ทั้งที่พี่จำได้ทุกอย่าง ทำไมพี่ต้องปิดฉันด้วย ทำไมเหรอ เพราะฉันไม่อยากให้เธอต้องเจ็บปวดด้วยไงล่ะ ตอนที่ฉันได้พบเธอครั้งแรก เธอมีเสน่ห์ดึงดูดมาก แต่พอเห็นว่าครอบครัวเธอทำไม่ดีกับเธอ ฉันก็ยิ่งมั่นใจว่าความคิดของตัวเอง ถ้าเธอจำไม่ได้ตลอดไปก็คงดี ต่อไปนี้รับปากฉันนะ ห้ามปิดบังอะไรฉันอีกเป็นอันขาด เธอหมายความว่าเธอจะเป็นแฟนฉันและซื่อสัตย์กับฉันใช่ไหม ประโยคไหนของฉันที่จะบอกว่าจะเป็นแฟนของพี่เหรอ เซลซ่าพี่เป็นอะไรน่ะ เจ็บตรงไหนเหรอ เซลซ่า เซลซ่า คุณหมอ คุณหมอ รีบเข้ามาเร็ว ไม่ทราบว่าใครคือญาติผู้ป่วยครับ ฉันค่ะ เขาเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ หนักมากไหมคะ เดี๋ยวคนไข้จะถูกย้ายไปพักฟื้นที่ห้องผู้ป่วย ตอนนี้ชีวิตถือว่าปลอดภัยชั่วคราว แต่อะไรคะ รีบๆพูดมาสิคะคุณหมอ แต่ผู้ป่วยเหมือนจะถูกฉีดพิษชนิดหนึ่งเข้าร่างกาย ซึ่งพวกเรายังไม่ระบุได้ชัดว่าไวรัสชนิดไหน ดังนั้นผู้ป่วยอาจจะมีโอกาสกลายเป็นเจ้าชายนิทรา ไวรัสเหรอครับ ที่หมอนั่นฉีดเข้าร่างกายเชิญเซี่ยวซ่าคือไวรัสเหรอ นายรู้อะไรบ้างเขาถูกฉีดเมื่อไหร่ ก็แสดงว่าถ้าเราอยากจะช่วยชีวิตของผู้ป่วยก็ต้องรู้ชนิดของไวรัสก่อนให้ได้ใช่ไหมครับคุณหมอ ประมาณนั้นครับ ถ้ารู้ชนิดของไวรัสแล้ว พวกเราก็จะสามารถวางแผนหรือวิจัยยารักษาได้สะดวกรวดเร็วขึ้น ฉันเห็นคนที่จับตัวพวกเขาฉีดไวรัสเข้าร่างกายของเฉินเซี่ยวซ่ากับตา ดังนั้นคนคนนั้นจะต้องรู้ข้อมูลของไวรัสตัวนี้แน่ ช่วยฉันดูแลเซี่ยวซ่าทีนะ ฉันจะไปหาชนิดของไวรัส สถานีตำรวจ พี่เหมยลี่ พี่เหมยลี่อยู่ไหน พี่เหมยลี่คะ ตาลฉุนมีอะไรหรือเปล่า พี่เหมยลี่ พาฉันไปเจอจิ้นฟู่หน่อยค่ะ ฉันมีเรื่องสำคัญมากที่จะถามเขา ฉันรู้แล้วว่าเธอต้องมาหาฉัน บอกมานะ แกฉีดอะไรเข้าไปในร่างกายของเธอซ่ากันแน่ อยากรู้เหรอ ถ้าอยากรู้ก็ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่ก่อนสิ สารเลว แต่ตอนนี้เธอก็ต้องมาขอสารเลวอย่างฉันช่วยอยู่ดีไม่ใช่เหรอ เป็นไง ว่ายังไงล่ะ เธออยากจะเห็นเชิญเที่ยวซ่าตายหรือว่าจะหาวิธีช่วยฉันออกไปล่ะ จะสู้กับฉันเหรอ พวกแกอ่อนแอเกินไป